ตามนี้เลยเนาะแบบประมาณว่าเพื่อนที่เขาสามารถฮับในเกมใ้มีสูงสุดประมาณ200แต่ว่าแบบฮับตัวจริงบอสร้อยก็เต็มแล้วสชนะแบบห70กันก็แล้วแต่คนเนเดี๋ยวสิบอกว่าเป็นย้อนยังอ่าคนอื่นก็กดเข้าไปที่เพื่อนเลยแลวก็เลื่อนลงไปเนาะเห็นบออันนี้มันจะเป็นเพื่อนที่เขาฮับเลยหรือว่าแบบที่เขาเ้าติดตามมันลวเขาฮับแต่ว่าจะลืมเลยจะลืมเพื่อนตัวนึงเห็นบ่มันจะมีทางข้างเพื่อนของ fb หรือว่าเพื่อนเฟซ ค่อยเชื่อว่าหลายคนแบบส่วนหลายที่แบบเขาเจ้าล่นเกมขาเจ้าจะมักผูกไอดีเกมใช้กับ Facebook แบบเพื่อกันแบบไอดีมันเฮียสชนไะหประมาณนี้แล้วมันจะนับรวมกันกับเพื่อนที่หอนฮับแอดแล้วก็เพื่อนเพื่อนเฟซแล้วมันจะรวมกันบมเสือลองไปนับบ้างด้อประมาณว่าเพื่อนเฟซเฮาคนใดที่ที่ล่นเกมนี้แล้วก็ข้าเจ้าผูกบญชีใส่แล้วมันจะเห็นต้องเป็นเพื่อนที่ผูกรวมกันเด้อจึงเห็นกัน ส่วนหลายเาเจะบูฮู้ผูกแบบนอกจากคนที่ขา้าจ้าล่นเกมมี่ลแบบี่นะเ้าจาจึงผูกสำหรับเพื่อนในเกมที่ว่าเชื่อมตัวกับ a c e b o o k แล้วมันจะบบสามารถลบได้วิธีแก้ก็คือสำหรับคนที่แบบอยากให้เพื่อนเที่ยวรับเต็มครบ200ชิ้นนะก็คือบูผู้กับเฟซเนาะที่จริงบรต้องผูกกับเฟซก็ได้แบบมันมีหลายวิธีให้เอาผูกหนึ่งก็คือผู้ id ใส่คับ gmail ของเกมเลยหรือว่า2ก็ผู้ id ใช่คกับ gmail ที่เราสร้างขึ้นเองเลย ถึงว่ารีเซ็ตเครื่องจังไดกนก็บอหายเน่อยดีนั่นแต่ว,ว่าเขาต้องจือรหัสเด้ข้อดีก็คือลื่นจังไดนก็บ่ต้องยันเฮียข้อเสียบ่มีกระสิบประมาณนี้เด้อเดี๋ยวโอกาสหน้าชิมาสอนวิธีการผูกบัญชีผูกจีเมลเขาแหละแบบผูกไอดีเกมใส่กับจีเมลเขา